สวัสดีครับ ผมดร.กัน สุรสารผาสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 24 จังหวัดสิงห์บุรีครับ ประเด็นในวันนี้ก็เป็นประเด็นที่ยังอยู่ในความสนใจของคนไทยทั้งประเทศครับ ก็คือเรื่องราวของ ที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชา บริเวณเกาะกูดนะครับ ซึ่งรัฐบาลของคุณแพทองธารนั้นก็ยังมีความพยายามที่จะ เปิดให้มีการเจรจานะครับภายใต้ MOU 44 ครับ ผมก็เลย ต้องพูดถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องครับ ก็อาจจะมีอีก หลายคลิปที่ตามมานะครับ ประเด็นในคลิปวันนี้ที่จะพูดถึงก็คือผมตั้งชื่อประเด็นเอาไว้ว่า ต้องหยุดเจรจา และ Reset MOU 44 ครับ ก็จะไปไล่เรียงดูนะครับว่าทำไมผมจึงเห็นว่า ต้องหยุดการเจรจา และทำไมผมจึงเห็นว่าจะต้องมีการ Reset MOU 44 ครับ เรามาเริ่มกันที่ เหตุผลเลยครับว่าทำไมผมจึงเห็นว่า จะต้องหยุดการเจรจานะครับ สาเหตุที่ต้องหยุด การเจรจานั้นนะครับ เพราะว่า คุณทักษิณก็ดี คุณแพทองธารก็ดี หรือรัฐบาลของเธอก็ดี รวมถึงคุณภูมิธรรมนั้น นะ ก็ซึ่งมีข่าวว่ารัฐบาลจะให้คุณภูมิธรรมนั้นเป็นหัวหน้าคณะ JTC เนี่ยนะครับ บุคคลทั้ง3คนนี้ในขณะนี้นั้นไม่เป็นที่ยอมรับและ ไว้วางใจของประชาชน นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมวิเคราะห์นะครับ เราลองเข้าไปดูนะครับว่าแต่ละคนนั้นมีพฤติกรรมแห่งการกระทำอย่างไรครับ จึงทำให้คนไทยในขณะนี้ไม่ไว้วางใจ ทั้ง3คนนะครับ มาดูที่คุณทักษิณนะครับ คุณทักษิณนั้นก็ต้องเริ่มกันที่ ตั้งแต่คุณทักษิณก้าวเท้าเหยียบประเทศไทย ผมบอกว่าคุณทักษิณนั้นหมดมนต์ขลังแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่คุณทักษิณนั้นก้าวเท้าเหยียบประเทศไทยเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 แล้วก็ทำในสิ่งที่ทำแล้วนั้นทำให้คนไทยเสื่อมศรัทธา ตั้งแต่นะความพยายามที่จะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้ ตนเองนั้นไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวครับ โดยไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นจะถูกหรือผิดแต่ประการใดครับ คุณทักษิณนั้นถูกศาลสั่งจำคุก จากความผิดฐานทุจริตนะครับจึงไม่มีสิทธิ์นะที่จะเล่นการเมืองหรือลงมาเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่อย่างใดครับ แต่คุณทักษิณก็ไม่ได้สนใจครับไม่นำพา นะ เราจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมแห่งการกระทำของคุณทักษิณนั้นนะมันล้วนแล้วแต่เข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองหรืออยู่เบื้องหลังการเมืองทั้งสิ้นครับ ก็ถูกสังคมมองว่าพฤติกรรมเหล่านั้นเป็นการครอบงำ การเมืองมาโดยตลอดครับ ซึ่งถ้าจะเอาจริงๆนั้นก็น่าจะ ว่ากันตั้งแต่ก่อนที่คุณทักษิณจะเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะครับผมจะลองไล่เรียงดูนะครับว่ามีพฤติกรรมอะไรบ้าง ตั้งแต่การตั้งรัฐบาลนะครับนะกับขั้วตรงข้ามหรือที่เราชอบเรียกกันว่าตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนะครับ การโหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าเพราะว่าต้องใช้เสียงสวซึ่งอยู่ในซีกของ รัฐบาลเก่านะครับ การตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีจนนำไปสู่การที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายกเศรษฐานั้นต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ การเชิญหัวหน้าพรรคหรือตัวแทนพรรค ไปประชุมที่บ้านจันทร์ส่องหล้า เพื่อหารือเรื่องของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่จะมาทำหน้าที่แทนคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับ การผลักดันให้ลูกสาวคนเล็กคือคุณแพทองธารนั้นขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ การจัดการว่าจะเอาพรรคใด หรือไม่เอาพรรคใดเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ การตัดสินใจว่าจะให้ใครเป็นหรือไม่เป็นรัฐมนตรีนะในรัฐบาลของคุณแพทองธารนะครับ การที่จะให้รัฐบาลชุดนี้คือรัฐบาลของคุณแพทองธารเนี่ยนะครับนำความคิดของตนเองนั้น ไปสู่การเป็นนโยบายของรัฐบาล หรือการผลักดันโครงการต่างๆที่กำลังมีความพยายามจะทำอยู่ในขณะนี้ นะฮะแต่ทำไปแล้วบ้างก็มีครับเช่นโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับจนกระทั่งมีการจ่ายเงิน 10,000 บาทให้กับประชาชนผู้เปราะบางจำนวน 14.5 ล้านคนจากนั้นก็เงียบเป็นเป่าสากไปเลยนะครับไม่ทราบว่าจะมีการดำเนินการในเรื่องดังกล่าวอีกหรือไม่ครับ หรือโครงการ Entertainment Complex นี่ก็เป็นประเด็นที่สังคมเขาเฝ้าติดตามอยู่ด้วยเช่นเดียวกันครับสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับนะก็ล้วนเป็นพฤติกรรม นะครับ แห่งการกระทำของคุณทักษิณครับที่ทำให้นะครับคุณทักษิณนั้นเกิดความเสื่อมขึ้นนะครับก็ไปรวมกับ คนบางกลุ่มหรือคนกลุ่มเดิมที่เขาไม่เอาคุณทักษิณอยู่แล้วบวกกับคนที่เขาเสื่อมศรัทธาคุณทักษิณนั้นมันก็เลยกลายมาเป็นอุปสรรคครับนะที่ ทำให้คุณทักษิณนั้นไม่ได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือแล้วก็ไม่ควรเข้ามาอยู่ในสมการของการที่จะเจรจาในเรื่องนี้แต่ประการใดนะครับ คนถัดมาครับก็คือนายกแพทองธาร ผมต้องพูดตรงๆนะครับว่า นายกแพทองธารนั้นได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เพราะ คุณทักษิณนะครับ มันก็ คล้ายๆกับว่า พรรคร่วมรัฐบาลที่มาร่วมรัฐบาลนั้นนะครับ หลับหูหลับตาแล้วครับ ไม่ได้พิจารณาประเด็นอื่นใดเลยนะครับ เป็นเรื่องของการคำนึงถึงแต่ผลประโยชน์ ส่วนตนมากกว่าที่จะมองถึงผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ ผมเคยวิพากษ์วิจารณ์คุณแพทองธารไปแล้ว ว่าต้นทุนนะครับความรู้ความสามารถ ที่จะนำมาใช้ในการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่เพียงพอนะครับ นอกจากนี้ยังขาดความฉลาดเฉลียว นะครับทำให้การทำหน้าที่ในฐานะของนายกรัฐมนตรีนั้น นะเป็นปัญหาครับดังที่เราทราบกันมาโดยตลอดครับ ประชาชนก็ไม่มีความเชื่อมั่นไม่ให้การยอมรับในการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีของคุณแพทองธารมาตั้งแต่ต้นนะครับ อีกคนหนึ่งครับนะซึ่งจะกลายเป็นปัญหาในการเจรจาครั้งนี้ก็คือคุณภูมิธรรม นะซึ่งดูเหมือนว่าจะถูกวางตัวให้เป็นหัวหน้าคณะ JTC เนี่ยนะครับ ภาพของคุณภูมิธรรมนั้นก็คือเป็นคนสนิทของคุณทักษิณครับ หรืออาจจะพูดได้ว่าเป็นมือเป็นไม้ของคุณทักษิณ อะไรก็ตามที่คุณทักษิณคิด คุณภูมิธรรมพร้อมจะ ตอบสนองคือทำให้ทุกอย่าง นะครับขอให้บอกมานะครับ ในระหว่างที่เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลของคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับในฐานะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นะก็ไม่เห็นว่ามีอะไรโดดเด่นนะครับนอกจากความพยายามที่จะขายข้าวเก่าค้างมาเป็น10 ปีจนบางคนเรียกว่าข้าวเน่าไปให้ได้เนี่ยนะครับ ต่อมาครับในรัฐบาลของ นายกแพทองธารนั้นก็ได้รับการอวยให้เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับก็มีกระแสต่อต้านนะฮะจากฝ่าย ทหารหรือฝ่ายกองทัพอยู่พอสมควรนะครับนะซึ่งประเด็นที่น่าสนใจซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับคุณภูมิธรรมก็คือการปล่อยให้พลเอกพิสารนะครับอดีตแม่ทัพภาค 4นั้นลอยนวลไม่ต้องไปขึ้นศาลนะครับจนคดีความเรื่องของตากใบนั้นหมดอายุลงครับ ทั้งนี้ไม่นับรวมการพูดจาของคุณภูมิธรรมที่พูดแล้วแทนที่จะหามิตรกลับกลายเป็นสร้างศัตรูครับก็คือคำพูดที่คุณภูมิธรรมพูดพาดพิงไปถึงประชาชนที่เขาเห็นต่างจากสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำในเรื่องของ พื้นที่ทับซ้อนการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับว่าคนที่เห็นเช่นนั้นนะครับเห็นต่างเนี่ยนะครับคือคนที่คลั่งชาติ นี่แหละครับนี่คือ สิ่งที่ผมมองว่ามันเป็นการกระทำนะของคนทั้ง3คนครับไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณนะนายกแพทองธารหรือคุณภูมิธรรมก็ตามนะครับถ้าตราบใดนะที่ทั้ง3คนนี้ยังอยู่ในสมการของการเจรจานะครับแล้วก็น่าจะเป็นสาเหตุครับที่จะต้องทำให้การเจรจานี้ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ครับจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นผมจึงเห็นว่าจะต้องหยุดการเจรจานะครับเนื่องจากว่าคนไทยนั้นไม่ไว้ใจไม่เชื่อมั่นนะครับในตัวคุณทักษิณตัวนายกแพทองธารนะฮะรวมไปถึง รองนายกฝ่ายความมั่นคงคือคุณภูมิธรรมด้วยครับ แม้ว่านะฮะในข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยนะครับ คุณทักษิณกับนายกแพทองธารนั้น จะมี ภาพของความสนิทสนมคุ้นเคยกับสมเด็จฮุนเซนหรือนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตก็ตามแต่ครับแต่ภาพแห่งความคุ้นเคยนั้นผมมองว่า มันไม่ได้เป็นผลดีเสมอไปนะครับมันอาจจะมองว่าเป็นผลเสียก็ได้ครับเขาก็มองว่าคุณทักษิณนั้นอาจจะมีลับลมคมในอะไรกับสมเด็จฮุนเซนหรือไม่ นี่ก็เป็นภาพเสียนะครับซึ่งรวมๆนั้นนะผมมองว่าถ้าทั้ง3คนนี้นะครับ ยังอยู่ในสมการ นะของการที่จะมีการเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นเรื่องนี้จะกลายเป็นประเด็นปัญหาและอาจลุกลามบานปลายขยายตัวไปมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับ ครับ คนไทยนะครับนะ ที่เขาไม่เห็นด้วยนะครับ เขาออกมาเตือนแล้วนะ เตือนใครก็เตือนรัฐบาลของคุณแพทองธารนะครับแต่ว่า ผมทราบมานะครับว่ารัฐบาลนั้นก็ไม่ก็ฟังครับแต่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญแต่ประการใด นะมันก็เหมือนกับว่าตักน้ำลดหัวสากอะไรทำนองอย่างนี้นะครับก็คือ ได้ยินนะครับได้ยินเสียงของประชาชนที่ออกมาเตือนแต่ก็ไม่ฟังครับก็ยังจะเดินหน้าต่อนะฮะด้วยการที่จะมอบหมายให้คุณภูมิธรรมนั้นเป็นหัวหน้าคณะเจรจานะครับหรือหัวหน้า JTC นะครับ หวังว่ารัฐบาลของนายกแพทองธารนั้น จะยังไม่ลืมเรื่องราวของพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอยในอดีตนะครับในสมัยของรัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นะ พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอย กับการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาภายใต้ MOU 44 นั้น นะครับอาจให้ผลลัพธ์ในบั้นปลายที่ไม่แตกต่างกันนะครับผมจึงขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารัฐบาลของคุณแพทองธารต้องหยุดการเจรจาในเรื่องพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาภายใต้นะครับ MOU 44 นะครับ ครับ ทีนี้ก็ คงจะมาดูนะครับนะ มาดูว่า ในส่วนของ MOU 44 เนี่ยนะครับนะมันมีอะไรบ้างครับที่เป็นปัญหานะครับนะ ก็MOU 44 เนี่ยนะครับนะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับว่ามันกลายเป็นประเด็นที่เป็นปัญหานะครับนะที่ สำคัญด้วยนะครับนะกับการที่จะ ดำเนินการเจรจาต่อไปเนี่ยนะครับครับ ย้อนไปนิดนึงครับเรื่อง MOU 44 นั้นก็ต้องเริ่มกันที่ กัมพูชาครับในสมัยของจอมพลลอนนอลซึ่งเป็นประธานาธิบดีของกัมพูชาในขณะนั้นเมื่อปี 2515 นะครับจอมพลลอนนอลนั้นได้ ขีดเส้นเขตแดนชายทะเลนะครับซึ่งในที่สุดนั้นเส้นที่ขีดขึ้นมานั้นก็ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายสากล แล้วก็เป็นการลุกล้ำอธิปไตยของไทย นะตั้งแต่เกาะกูดซึ่งเป็นของไทยตามสนธิสัญญาสยามนะครับ กับฝรั่งเศสครับเมื่อปี 2450 เนี่ยนะครับนะ แล้วก็ นอกจากลุกล้ำนะครับ อธิปไตยของไทยที่เป็นพื้นดินคือเกาะกูดแล้วนะครับก็ยังลุกล้ำทะเลอาณาเขตของไทย ลุกล้ำทะเลต่อเนื่องและลุกล้ำเขตเศรษฐกิจจำเพาะของไทยด้วยครับ จนกระทั่งทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ต้องนะครับมีพระบรมราชโองการนะครับเรื่องเขตไหล่ทวีปบริเวณอ่าวไทยของไทยออกมานะครับซึ่งการมีพระบรมราชโองการดังกล่าวนั้นก็ถือเป็น เรื่องของ การไม่ยอมรับครับ เส้นเขตแดนที่ ฝั่งกัมพูชานั้นขีดขึ้นมานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยในยุคต่อๆมานะครับจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็เก็บไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะครับครับ หากจะมีการดำเนินการใดๆที่เกิดขึ้นในระยะหรือในโอกาสต่อไปนั้นนะครับ จะต้องพิจารณาให้ตระหนักนะฮะ เป็นอันดีว่าเส้นเขตแดนทางทะเลใดๆของกัมพูชา จะต้องไม่มีการลุกล้ำอธิปไตยของไทย เหนือเกาะกูด เหนือทะเลอาณาเขตเหนือทะเลต่อเนื่อง และเหนือทะเลที่เป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะของไทยครับ แต่นะครับ MOU 44 ที่ได้ทำขึ้นในสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกนะฮะ กับละเลยสิ่งที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนั้น นะ ดังนั้นรัฐบาลของนายกแพทองธารนั้น นะจึงไม่เพียงต้องหยุดการเจรจาเรื่องนี้เท่านั้นครับแต่ยังจะต้อง Reset MOU 44 ใหม่อีกด้วยครับ การหยุดการเจรจานั้นไม่มีอะไรนะครับที่เสียหายนะครับผมมองไม่เห็นว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรนะ ถ้าขุดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับประเทศชาติประชาชนไม่ได้อะไรครับ อย่ามาอ้างนะครับว่าในอนาคตนั้นน้ำมันและก๊าซเนี่ยมันจะเลิกใช้กัน นะแต่ถ้าขุดขึ้นมาแล้วนะให้คนอื่นได้ประโยชน์นะ คนไทยไม่ได้ประโยชน์แถมเสี่ยงต่อการสูญเสียอธิปไตยครับก็อย่าไปขุดมันขึ้นเลยครับอย่าไปทำมันเลยนะครับ เอาให้ประชาชนที่เกาะกูดนั้นเขาอยู่กันอย่างสุขสงบครับนะฮะทำมาหากินขายการท่องเที่ยวปล่อยให้น้ำมันและก๊าซมันอยู่อย่างนั้นแหละครับ ให้มันเป็นมรดก ตกทอดไปถึงลูกหลานไทยของเราในอนาคต อย่าเอามาขายกินจนหมดในรุ่นของเราเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้ครับนะ รัฐบาลของนายกแพทองธารนั้นต้องหยุดที่จะให้มีการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาภายใต้ MOU 44 ทันทีครับ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยนะดำเนินการที่จะนำเอา MOU 44 นั้นไป Reset นะให้มันเข้าท่าเข้าทางนะครับอย่าให้คนไทยนั้นหรืออย่าให้ประเทศชาตินั้นต้องสูญเสียหรือมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียอธิปไตยไม่ว่าจะเป็นอธิปไตยบนเกาะกูดหรือทะเลอาณาเขตรอบเกาะกูดนะครับหรือทะเลต่อเนื่องหรือเศรษฐกิจจำเพาะของประเทศไทยไปเลยนะครับครับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้อย่างใดนั้นเดี๋ยวผมจะหยิบยกขึ้นมาพูดกันใหม่ครับก็ขอให้คนไทยนั้นเฝ้าจับตาดูการทำงานของรัฐบาลของนายกแพทองธารกันต่อไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ